เคยสงสัยไหมคะว่าทำไมอยู่ดีๆ ดราม่าเก่าเก็บที่คนลืมไปแล้ว ถึงถูกขุดขึ้นมาเป็นประเด็นได้อีกครั้ง วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องราวของสองดราม่าที่ไม่น่าจะเกี่ยวกันได้เลย แต่กลับเชื่อมโยงกันจนสามารถเปลี่ยนมุมมองของผู้คนไปได้อย่างสิ้นเชิง เรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้นได้ยังไง เดี๋ยวเรามาว่ากันครับ เรื่องของเรื่องเนี่ยมันเริ่มจากคำพูดนี้เลยครับ เป็นคำกล่าวหาแบบตรงๆ แรงๆ จากนางงามชาวกัมพูชา ที่พุ่งเป้าไปที่ซูเปอร์สตาร์เบอร์ใหญ่ของไทยเลย โอ้โห พอโพสต์นี้ออกมาปุ๊บนะคะ ทัวร์ลงทันทีเลยครับ ชาวเน็ตไทยนี่คือแบบแทบไม่มีใครเชื่อเลย ส่วนใหญ่ก็มองว่าเธอเพ้อเจ้อพูดง่ายๆคือปัดตกไปเลยทันที ซึ่งมันก็อาจจะสะท้อนถึงการที่คนพร้อมจะปกป้องดาราที่ตัวเองรัก แล้วก็มองว่าอีกฝ่ายพยายามจะมาเกาะกระแสเพื่อหาชื่อเสียงให้ตัวเองอะค่ะ โอเค งั้นเรามาดูกันที่องก์แรกของเรื่องนี้กันก่อนเลย ว่าเรื่องราวมันเป็นมายังไง แล้วทำไมตอนนั้นสังคมถึงได้เลือกข้างกันแบบชัดเจนขนาดนั้น คือพอมาดูเทียบกันแบบเนี้ยโอ้โห มันชัดเลยนะคะ ฝั่งหนึ่งคือการกล่าวหาแบบตรงไปตรงมา แต่อีกฝั่งเนี่ยตอบโต้ด้วยความตลกขบขัน ใช้คำคมๆที่ตอนนั้นมันถูกใจชาวเน็ตกับแฟนคลับของเขามากๆเลย มันเลยทำให้เรื่องดูไม่ซีเรียสแล้วก็กลบประเด็นไป กลายเป็นว่าคนที่ออกมาแชร์ดูเป็นตัวตลกไปซะอย่างนั้น ก็คือตอนนั้นเนี่ยนะคะ กระแสมันเป็นเอกฉันท์เลยครับ ทุกคนฟันธงว่าเรื่องที่นางงามคนนี้เล่าเนี่ยไม่น่าเชื่อถือ เป็นการสร้างเรื่องเพื่อหาแสงชัวร์ๆในขณะที่ดาราไทยก็คือผู้บริสุทธิ์ที่โดนกล่าวหาลอยๆ นั่นเอง แต่แล้วเรื่องมันก็ไม่ได้จบแค่นั้นครับ เพราะจู่ๆก็มีอีกดราม่าหนึ่งผุดขึ้นมา ซึ่งไม่เกี่ยวกันเลยนะ แต่ดันมาเปลี่ยนทุกอย่างซะงั้น คราวนี้ไม่ใช่เรื่องเล่น ๆ แล้วนะครับ ไม่ใช่แค่เรื่องสายตาเย้ายวนอีกต่อไป แต่เป็นกรณีที่โดมปกรณ์ลามไปคอมเมนต์ในรูปของน้องจินนี่ ลูกสาวของคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์ ซึ่งคอมเมนต์นั้นน่ะถูกสังคมมองว่าเข้าข่ายการคุกคามทางเพศ และรอบนี้สังคมไม่ตลกด้วยครับ แล้วไทม์ไลน์นี้มันโชว์ให้เห็นเลยนะคะว่า เรื่องที่2เนี่ยมันแรงกว่าเรื่องแรกคนละเบอร์เลย มันไม่ใช่แค่ดราม่าบนโซเชียลแล้ว แต่เรื่องมันบานปลายไปถึงขั้นจะมีการฟ้องร้องดำเนินคดี แล้วก็จบลงที่การออกมาขอโทษอย่างเป็นทางการ ซึ่งเป็นอะไรที่ไม่ได้เกิดขึ้นในเคสแรกเลยแม้แต่น้อย และตรงนี้แหละครับ คือจุดพีคของเรื่องเลย พอมีเรื่องใหม่ปุ๊บ ชาวเน็ตก็สวมวิญญาณโคนันกันเลยสิครับ เริ่มขุด และการขุดครั้งนี้แหละที่เปลี่ยนมุมมองของผู้คนไปตลอดกาล เมื่อมีบริบทใหม่จากดราม่าเรื่องน้องจินนี่เข้ามาเนี่ย ผู้คนก็เริ่มย้อนกลับไปตั้งคำถามกับการตัดสินของตัวเองในอดีต ว่าเอ๊ะ ตอนนั้นที่เราไม่เชื่อคุณโสธิดาเนี่ย เราคิดถูกแล้วจริงๆหรอ สไลด์นี้คือแบบสรุปการกลับลำของชาวเน็ตได้ดีที่สุดเลยครับ จากตอนแรกที่บอกว่า เธอเพ้อเจ้อก็เริ่มมีคำถามว่า หรือว่าที่เธอพูดเป็นเรื่องจริงมาตลอด จากที่เคยปกป้อง ก็เริ่มคิดว่า บางทีเราอาจจะตัดสินเธอเร็วเกินไป มันคือการพลิกกลับแบบหน้ามือเป็นหลังมือเลย แล้วมันไม่ใช่แค่ชาวเน็ตนะคะ สื่อเองก็เริ่มจับกระแสนี้ได้เหมือนกัน แล้วก็เริ่มรายงานถึงการเปลี่ยนแปลงทางความคิดของผู้คนว่า เออ ดราม่าครั้งใหม่เนี่ย มันดันไปให้ความน่าเชื่อถือกับเรื่องเก่าในอดีตซะอย่างนั้น โอเค เล่าเรื่องมาทั้งหมดแล้ว คำถามคือ แล้วเราได้อะไรจากเรื่องนี้บ้าง เรื่องนี้มันบอกอะไรเกี่ยวกับสังคมเราในยุคนี้ครับ ปรากฏการณ์แบบนี้เนี่ยมันมีชื่อเรียกของมันเลยนะคะ ก็คือศาลเตี้ยโซเชียล ในเคสแรกศาลเตี้ยแห่งนี้ตัดสินว่านางงามเป็นฝ่ายผิด แต่พอมาเคสที่2ศาลเตี้ยเดิมนี่แหละครับ กลับคำพิพากษาแล้วก็มาตัดสินพฤติกรรมของฝ่ายชายแทน ซึ่งทั้งหมดนี้เกิดขึ้นจากพลังของความคิดเห็นสาธารณะล้วนๆ คือเรื่องนี้มันบอกอะไรเราหลายอย่างเลยนะ อย่างแรกเลยคือเหตุการณ์ใหม่ๆ เนี่ย มันเปลี่ยนวิธีที่เรามองเรื่องในอดีตได้เลยโซเชียลมีเดียมันก็เหมือนคลังข้อมูลขนาดใหญ่ที่รอวันให้คนมาขุดค้น แล้วเรื่องนี้มันก็จุดประเด็นให้คนมาถกเถียงกันจริงจังเลยว่า ไอ้เส้นบางๆ ระหว่างการหยอกล้อกับการคุกคามเนี่ย ตกลงมันอยู่ตรงไหนกันแน่ สุดท้ายแล้วเรื่องนี้มันก็เป็นเหมือนกระจกบานใหญ่เลยนะคะ ที่สะท้อนให้เราเห็นว่าความจริงที่เราเชื่อกันในโลกออนไลน์เนี่ย มันเปลี่ยนกันได้ง่ายเลย แล้วมันก็ทำให้เราต้องกลับมาถามตัวเองเหมือนกันว่า ความจริงที่เราเชื่อในวันนี้ อาจจะเปลี่ยนไปได้ก็ได้ในวันพรุ่งนี้ แค่เพราะมีดราม่าครั้งใหม่เกิดขึ้นมาเท่านั้นเองครับ